ซ่งเจ้าเหอจักรพรรดิผู้พิทักษ์มรดกชาติ ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายและการแย่งชิงอำนาจซ่งเจ้าเหอจักรพรรดิผู้ทรงธรรมกับมุ่งมั่นที่จะปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ เขาต้องเผชิญหน้ากับขุนนางทราชและภัยคุกคามจากภายนอก เพื่อรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ให้คงอยู่สืบไป บทที่หนึ่งพระราชโองการแห่งการพิทักษ์ บทที่หนึ่งพระราชโองการแห่งการพิทักษ์ แสงอรุณแรกแย้มสาดส่องเหนือพระราชวังหลวงอันสง่างาม พิธีบรมราชาภิเษกของซ่งเจ้าเหอกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขุนนางน้อยใหญ่แต่งกายเต็มสยืนเรียงรายรอรับเสด็จจักรพรรดิองค์ใหม่ ประชาชนจำนวนมากเบียดเสียดกันอยู่ภายนอกกำแพงวัง ต่างเฝ้ารอชมพระบารมีขององค์จักรพรรดิผู้ ซึ่งจะนำพาชาติไปสู่อนาคตอันรุ่งโรจน์ เสียงประโคมดนตรีดังกระหึ่มก้องกังวานซ่งเจ้าเหอในชุดคลุมมังกรสีทองอาราม เสด็จออกมาจากตำหนักด้วยท่าทางสง่างามและมั่นคงพระพักตร์ของพระองค์คมคายแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเมตตา ทันทีที่พระองค์ปรากฏกายเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญก็ดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญซ่งเจ้าเหอทรงยกพระหัตถ์ขึ้นเป็นการตอบรับ จากนั้นจึงเสด็จขึ้นสู่บัลลังก์มังกรอันสูงตระหง่าน เมื่อพระองค์ประทับลงบนบัลลังก์ ขุนนางทั้งหลายก็พร้อมใจกันคุกเข่าลงถวายบังคม ข้าขอประกาศว่าเจ้าเหอจะปกครองแผ่นดินนี้ด้วยความยุติธรรมและความเมตตา พระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงหนักแน่นข้าจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประชาชนของข้า และข้าจะปกป้องแผ่นดินนี้จากภัยอันตรายทั้งปวงแต่ท่ามกลางขุนนางที่แสดงความยินดี ก็มีขุนนางทนราชกลุ่มหนึ่งที่ซ่อนความริษยาไว้ในใจผู้มองซ่งเจ้าหมอด้วยสายเหอตาที่เต็มไปด้วยความชิงชัง พวกเขาวางแผนที่จะล้มล้างพระองค์และยึดครองอำนาจเสียเอง หลังจากพิธีบรมราชาภิเษกเสร็จสิ้นลง ซ่งเจ้าเหอก็ได้เรียกขุนนางชั้นผู้ใหญ่เข้าเฝ้าในท้องพระโรง พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะประกาศพระราชโองการสำคัญ ข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าสิ่งแรกที่ข้าจะทำคือการพิทักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของชาติ พระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดมรดกเหล่านี้คือจิตวิญญาณของชาติเรา คือสิ่งที่หล่อหลอมให้เราเป็นเรา เราต้องปกป้องรักษามรดกเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานของเราสืบไปพระองค์ทรงประกาศพระราชโองการให้มีการสำรวจ และขึ้นทะเบียนโบราณสถานทั่วประเทศ พระองค์ทรงสั่งให้มีการบูรณวัดวาอารามและพระราชวังเก่าแก่ที่ทรุดโทรม พระองค์ทรงส่งเสริมการศึกษาและอนุรักษ์ศิลปะและหัตถกรรมพื้นบ้าน บัณฑิตผู้ซื่อสัตย์และแม่ทัพผู้กล้าหาญต่าง ก็สนับสนุนพระราชโองการของพระองค์อย่างเต็มที่พวกเขาเชื่อว่าการพิทักษ์มรดกทางวัฒนธรรมคือการสร้างความเข้มแข็งให้กับชาติบ้านเมือง แต่ขุนนางทนราชกลับไม่เห็นด้วยพวกเขาเห็นว่าการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมเป็นเรื่องไร้สาระ พวกเขาต้องการที่จะนำเงินทองไปใช้ในทางที่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่า ฝ่าบาททรงเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ ขุนนางทงราชคนหนึ่งกล่าว มรดกทางวัฒนธรรมเป็นเพียงของเก่าแก่ที่ไม่มีประโยชน์อันใด เราควรจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเศรษฐกิจและการเสริมสร้างกองทัพมากกว่า ซ่งเจ้าเหอทรงทราบดีว่าขุนนางทราชเหล่านี้กำลังคิดอะไรอยู่ พระองค์ทรงรู้ว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะขัดขวางพระราชโองการของพระองค์ พระองค์ทรงตัดสินใจที่จะจัดการกับพวกเขาอย่างเด็ดขาด ข้าขอเตือนพวกเจ้าว่าอย่าได้ขัดขวางพระราชโองการของข้า พระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงเย็นชา ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมรดกทางวัฒนธรรมของชาติเรา ซ่งเจ้าเหอทรงเริ่มดำเนินการตามพระราชโองการของพระองค์อย่างจริงจัง พระองค์ทรงแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม พระองค์ทรงจัดสรรงบประมาณจำนวนมากเพื่อสนับสนุนโครงการต่างๆ บทที่สามผู้พิทักษ์แห่งความรู้ บทที่สามผู้พิทักษ์แห่งความรู้ซ่งเจ้าเหอ จักรพรรดิหนุ่มผู้ซึ่งตระหนักถึงความสำคัญของความรู้ และภูมิปัญญาอันเป็นมรดกของชาติ ทรงกังวลพระทัยอย่างยิ่งต่อการสูญหายของคัมภีร์โบราณและบันทึกสำคัญต่างๆ ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วแคว้น บ้างถูกเก็บรักษาอย่างไม่ถูกวิธีบ้างถูกปล่อยปละละเลยจนผุพัง จักรพรรดิทงเล็งเห็นว่าการรวบรวมและอนุรักษ์ความรู้เหล่านี้คือหน้าที่อันสำคัญยิ่งของพระองค์ เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาและสืบทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ในท้องพระโรงอันโออา ซ่งเจ้าเหอทรงตรัสกับเหล่าขุนนางว่าข้าต้องการบัณฑิตผู้ซื่อสัตย์และมีความรู้ความสามารถ เพื่อทำหน้าที่ดูแลหอสมุดหลวงรวบรวมคัมภีร์โบราณและอนุรักษ์ความรู้เหล่านี้ไว้ให้คงอยู่สืบไป ขุนนางโทราชผู้หนึ่งรีบกราบทูลว่าข้าพระองค์รู้จักคนผู้หนึ่ง ซึ่งมีความสามารถในการประจบสอพลอเป็นเลิศ หากได้ผู้นั้นมาดูแลหอสมุดหลวงย่อมเป็นประโยชน์ต่อพระองค์อย่างยิ่งซ่งเจ้าโสงโขมวดพระโขนง ตรัสด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่าข้าไม่ต้องการคนประจบสอพลอข้าต้องการบัณฑิตผู้ซื่อสัตย์สุจริต และมีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงในที่สุดจักรพรรดิซ่งเจ้าเหอทรงพบกับบัณฑิต ผู้หนึ่งนามว่าหลี่หมิง บัณฑิตผู้นี้เป็นที่เลื่องลือในด้านความซื่อสัตย์สุจริตความใฝ่รู้ และความสามารถในการอ่านเขียนหลี่หมิงถวายบังต่อหน้าพระพักตร์ด้วยความเคารพซ่งเจ้าเหอทรงถามถึงความความรู้และความสามารถของเขาหลี่หมิงตอบด้วยความมั่นใจว่าข้าพระองค์มีความรู้ความสามารถในการอ่านเขียนและเข้าใจในคัมภีร์โบราณ ข้าพระองค์ยินดีที่จะอุทิศตนเพื่อรวบรวมและอนุรักษ์ความรู้ของชาติ ซ่งเจ้าเหอทรงพอพระทัยในตัวของหลี่หมิงเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้ดูแลสมุดหลวง พร้อมทั้งพระราชทานอำนาจให้เขาสามารถคัดเลือกผู้ช่วยและจัดหาทรัพยากรที่จำเป็นได้ตามความเหมาะสม หลังจากได้รับการแต่งตั้งหลี่หมิงเริ่มงานของเขาอย่างอังขมักเขม้น เขาเดินทางไปทั่วแคว้นเพื่อรวบรวมคัมภีร์โบราณ และบันทึกสำคัญต่างๆจากวัดวาอารามสำนักต่างๆและจากผู้คนที่ครอบครองไว้เมื่อได้คัมภีร์มาแล้ว เขาจะทำการคัดลอกและซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดทรุดโทรม เพื่อให้คัมภีร์เหล่านั้นคงสภาพดีที่สุดภายในหอสมุดหลวงหลี่หมิงและผู้ช่วยของเขาทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกเขาคัดลอกคัมภีร์โบราณด้วยความระมัดระวังอักษรแต่ละตัวถูกเขียนด้วยความตั้งใจ เพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อหาจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม พวกเขาจัดหมวดหมู่คัมภีร์ตามเนื้อหาและจัดเก็บไว้ในตู้ที่แข็งแรง เพื่อป้องกันความเสียหายจากแมลงและความชื้นวันหนึ่งขุนนางทราชเข้ามาในหอสมุด หลวงเพื่อหาเรื่อง เขาเห็นหลี่หมิงและผู้ช่วยกำลังทำงานกันอย่างขางขมักเขม้นจึงเยาะเย้ว่าพวกเจ้าทำอะไรกันอยู่หรือ คัดลอกตัวอักษรเก่าๆเหล่านี้ไปก็ไม่มีประโยชน์อันใดหรอกหลี่หมิงเงยหน้าขึ้นมองขุนนางทนราชด้วยสายตาที่เฉียบคมตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ความรู้คือรากฐานของความเจริญหากปราศจากความรู้ชาติบ้านเมืองก็ไม่อาจเจริญก้าวหน้าได้การอนุรักษ์ความรู้คือหน้าที่อันสำคัญยิ่งของพวกเราขุนนางทราชหัวเราะเยาะเย้ย เจ้าช่างเป็นโง่เขลา ความรู้ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากไปกว่าการทำให้เจ้าเป็นบัณฑิตที่ยากจนหลี่หมิงไม่ตอบโต้ เขาก้มหน้าลงทำงานต่อไปด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องแล้วในขณะนั้น แม่ทัพผู้หนึ่งเดินเข้ามาในหอสมุดหลวงเขามองไปที่หลี่หมิงและผู้ช่วยด้วยความชื่นชมกล่าวว่า ข้าขอคารวะท่านบัณฑิต และผู้ช่วยของท่านข้าเข้าใจถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ความรู้ ความรู้คืออาวุธที่สุดพลังที่สุด อาวุธที่สามารถปกป้องชาติบ้านเมืองได้ยิ่งกว่าดาบและหอกหลี่หมิงยิ้มให้กับแม่ทัพ รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาอย่างมาก เขายังคงทำงานของเขาต่อไป ด้วยความหวังว่าความรู้ที่เขาได้รวบรวมและอนุรักษ์ไว้ จะเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและชนรุ่นหลังสืบไป บทที่สี่ภัยคุกคามจากชายแดน ข่าวการรุกรานจากชนเผ่าทางเหนือแพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวงประชาชนต่างตื่นตระหนก หวาดกลัวต่อภัยสงครามที่กำลังจะมาถึงซ่งเจ้าเหอทรงทราบถึงสถานการณ์อันตึงเครียดนี้ดี พระองค์ทรงเรียกประชุมสภาขุนนางเป็นการด่วนเพื่อหารือแนวทางการป้องกันประเทศ เหล่าขุนนางต่างถกเถียงกันอย่างดุเดือดบ้างเสนอให้เจรจาสงบศึกด้วยการหมอบบรรณาการ บ้างเสนอให้ส่งกองทัพไปปราบปรามอย่างเด็ดขาด แต่ก็มีขุนนางทราชบางคนที่ฉวยโอกาสนี้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน พวกเขาพยายามยุยงให้เกิดความแตกแยกในหมู่ขุนนาง หวังจะให้ราชสำนักอ่อนแอแรง ซ่งเจ้าเหอรงฟังความคิดเห็นของขุนนาง แต่ละคนด้วยความอดทน พระองค์ทรงตระหนักดีว่าการตัดสินใจในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความอยู่รอดของประเทศ พระองค์จึงทรงเรียกบัณฑิตผู้ซื่อสัตย์เข้ามาให้คำปรึกษา บัณฑิตนั้นได้ทูลแนะนำให้พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทัพ ควบคู่ไปกับการเจรจาอย่างสันติวิธี ซ่งเจ้าเหอทรงเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะนี้ พระองค์จึงทรงมอบหมายให้แม่ทัพผู้กล้าหาญเตรียมพร้อมรับมือกับการรุกรานของชนเผ่าทางเหนือในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ทรงส่งทูตไปยังชนเผ่าเหล่านั้นเพื่อเจรจาต่อรองท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียด ซ่งเจ้าโหทรงแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถและความเด็ดเดี่ยว พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่เข้มแข็งและมีวิสัยทัศน์ พระองค์ทรงมุ่งมั่นที่จะปกป้องประเทศชาติและประชาชนของพระองค์ให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง พระองค์ทรงรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่พระองค์ก็ทรงพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญและเสียสละ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมสภาซ่งเจ้าเหอเสด็จไปยังสนามฝึกทหาร พระองค์ทรงต้องการที่จะให้กำลังใจทหารและตรวจสอบความพร้อมของกองทัพ แม่ทัพได้รายงานให้พระองค์ทรงทราบถึงความคืบหน้าในการฝึกซ้อม ทหารทุกนายต่างมีความมุ่งมั่นที่จะปกป้องประเทศชาติ พวกเขาฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบที่กำลังจะมาถึง ซ่งเจ้าเหอทรงพอพระทัยกับความตั้งใจของทหาร พระองค์ทรงตรัสให้โอวาทแก่ทหารเหล่านั้น โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสามัคคีและความเสียสละอย่างไรก็ตาม ขุนนางโทราชยังคงไม่ละความพยายามที่จะบ่อนทำลายความเข้มแข็งของกองทัพ ขอปล่อยข่าวลือว่าราชสำนักกำลังขาดแคลนเสบียงอาหารทำให้ทหารเกิดความไม่มั่นใจและท้อแท้ ซ่งเจ้าเหอทรงทราบถึงแผนการชั่วร้ายของขุนนางทราชเหล่านั้น พระองค์จึงทรงสั่งให้บัณฑิตผู้ซื่อสัตย์ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด บัณฑิตผู้นั้นได้รวบรวมหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความผิดของขุนนางทรราชเหล่านั้น และนำมาทูลเกล้าถวาย ซ่งเจ้าโหทรงกริ้วมาก พระองค์ทรงสั่งลงโทษขุนนางทรราชเหล่านั้นอย่างเฉียบขาด เพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้อื่น ซ่งเจ้าโหทรงตระหนักดีว่าการป้องกันประเทศชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับความสามัคคีและความจงรักภักดีของประชาชนอีกด้วย พระองค์จึงทรงพยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจกับประชาชน พระองค์ทรงประกาศนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เช่น การลดภาษีการช่วยเหลือผู้ยากไร้ และการส่งเสริมการศึกษาประชาชนต่างรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และพร้อมที่จะสนับสนุนพระองค์ในการปกป้องประเทศชาติ บทที่ห้าความกล้าหาญแห่งจิตใจ บทที่ห้าความกล้าหาญแห่งจิตใจเมื่อรุ่งอรุณของวันใหม่ๆมาเยือนแสงสีทองสาดส่องไปยังค่ายทหารอันกว้างใหญ่ ซ่งเจ้าเหอจักรพรรดิหนุ่มผู้มีสายตาแน่วแน่ราวเหยี่ยวยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าทหารหาญนับหมื่นที่พร้อมจะสละชีพเพื่อชาติบ้านเมือง พระองค์ทรงทราบดีว่าสงครามครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การรบเพื่อดินแดน แต่เป็นการปกป้องจิตวิญญาณและมรดกอันล้ำค่าของแผ่นดินทหารกล้าแห่งต้าซ่ง พระสุนเสียงของพระองค์ดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณวันนี้ พวกเราจะออกไปเชิญหน้าที่อุปสรรคหมายจะยึดครองแผ่นดินของเรา พวกมันต้องการที่จะทำลายวัฒนธรรม ประเพณี และทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราหวงแหนแต่พวกเราจะไม่ยอมพวกเราจะต่อสู้จนถึงหยาดเลือดสุดท้าย เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนี้ปกป้องครอบครัวของเราปกป้องเกียรติยศของชาติพระองค์ทรงยกพระหัตถ์ขึ้นสูง ข้าขอสัญญาว่าข้าจะอยู่เคียงข้างพวกเจ้าเสมอข้าจะนำพวกเจ้าไปสู่ชัยชนะ พวกเราจะแสดงให้โลกเห็นว่าจิตวิญญาณแห่งต้าซ่งนั้นแข็งแกร่งเพียงใดบัดนี้ จงเตรียมพร้อมออกรบเพื่อต้าซ่งเพื่อความรุ่งโรจน์เสียงโห่ร้องกึกก้องดังก้องฟ้า ทหารทุกคนต่างฮึกเหิมพร้อมที่จะทำตามพระบัญชาขององค์จักรพรรดิ ซ่งเจ้าเหอทรงหันไปมององบัณฑิตผู้ซื่อสัตย์ที่ยืนอยู่ข้างกาย บัณฑิตผู้นั้นได้มอบพระแสงดาบอันศักดิ์สิทธิ์แก่พระองค์เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทบัณฑิตกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ขอพระองค์ทรงนำทัพทัพด้วยความกล้าหาญและความยุติธรรมขอให้เทพธิดาคุ้มครองพระองค์และทหารทุกนาย ซ่งเจ้าเหอยักพระพักตร์รับ ก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับกองทัพอันเกรียงไกรที่รอคอยพระองค์อยู่เบื้องหน้า กองทัพต้าซ่งเคลื่อนพลอออกจากค่ายอย่างเป็นระเบียบ ซ่งเจ้าเหอทรงนำทัพอยู่แถวหน้าทรงม้าสีขาวสง่างาม พระพักตร์มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวสายพระเนตรจับจ้องไปยังสมรภูมิเบื้องหน้าเมื่อเข้าสู่เขตแดนของศัตรู การปะทะก็เริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วลูกธนูจากสองฝ่ายพุ่งเข้าใส่กันราวหาฝน เสียงดาบปะทะกันดังกึกก้องเสียงร้องโหยหวงของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังระงมไปทั่วบริเวณ ซ่งเจ้าโหทรงคว้าพระแสงดาบฟันศัตรูที่เข้ามารายล้อมอย่างไม่เกรงกลัว พระองค์ทรงนำทหารเข้าปะทะกับกองทัพศัตรูอย่างดุเดือด ทหารของพระองค์ต่างฮึกเหิมเมื่อเห็นองค์จักรพรรดิทรงนำทัพด้วยพระองค์เองพวกเขาต่อสู้อย่างสุดกำลัง เพื่อปกป้องพระองค์และแผ่นดินเกิด ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ขุนนางทราชได้แอบลอบวางแผนร้าย เขาได้ส่งทหารกลุ่มหนึ่งลอบโจมตีด้านหลังของกองทัพต้าซ่ง หวังจะสร้างความสับสนและพลิกสถานการณ์ แต่แม่ทัพผู้ซื่อสัตย์ได้ไหวตัวทัน เขาได้นำทหารส่วนหนึ่งไปสกัดกั้นการโจมตีของขุนนางธงราช ทำให้แผนการของมันล้มเหลว การต่อสู้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งตะวันเริ่มคล้อยต่ำ กองทัพต้าซ่งแม้จะมีจำนวนน้อยกว่า แต่ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น พวกเขาก็สามารถต้านทานการโจมตีของศัตรูได้อย่างเหนียวแน่น ซ่งเจ้าโหทรงเห็นว่ากำลังของศัตรูเริ่มอ่อนล้า พระองค์จึงสั่งให้ทหารทุกนายบุกโจมตีอย่างเต็มกำลังบุก พระสุนเสียงของพระองค์ดังก้องไปทั่วสมรภูมิ เพื่อต้าซ่งจงขับไล่ศัตรูออกไป ทหารต้าซ่งพุ่งเข้าโจมตีอย่างไม่ยั้งศัตรูเริ่มแตกพ่าย พวกมันต่างหนีตายเอาตัวรอด ซ่งเจ้าเหอทรงนำทัพไล่ตามศัตรูไปจนถึงชายแดน ก่อนจะสั่งให้หยุดทัพประกาศชัยชนะ กองทัพต้าซ่งได้รับชัยชนะอย่างงดงาม บทที่หกชัยชนะและความเสียสละ เสียงโห่ร้องกุกก้องสถานฟ้า ดังก้องไปทั่วพระราชวังหลวง เหล่าทหารกล้าที่ยืนหยัดต่อสู้จนได้รับชัยชนะ ต่างชูอาวุธขึ้นเหนือศีรษะ ใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจซ่งเจ้าเหอ จักรพรรดิหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น ยืนตระหง่านอยู่บนพลับพลาสูง ทอดพระเนตรลงมายังเหล่าทหารด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม พระองค์ทรงยกพระหัตถ์ขึ้น โบกพระหัตถ์ทักทายเหล่าทหารหาญชัยชนะครั้งนี้มิได้เกิดขึ้นจากความสามารถของพระองค์เพียงผู้เดียว หากแต่เป็นผลมาจากการเสียสละและความกล้าหาญของทหารทุกนาย รวมถึงขุนนางผู้ซื่อสัตย์ และบัณฑิตที่คอยให้คำปรึกษา อย่างไรก็ตาม ชัยชนะที่ได้มานั้นมิได้ปราศจากความสูญเสีย กองทัพของพระองค์ต้องสูญเสียทหารกล้าไปเป็นจำนวนมาก แม่ทัพหลายนายต้องจบชีวิตลงในสนามรบ บัณฑิตผู้ซื่อสัตย์บางคนต้องเสียสละตนเอง เพื่อปกป้ององค์ซ่งเจ้าโหทรงรงตระหนักดีว่า สันติภาพนั้นมีค่าเพียงใดส่งใดการการทำสงครามมิได้นำมาซึ่งความสุขหากแต่แปมทุกข์ทรมานและความสูญเสีย พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ว่า จะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสันติภาพให้คงอยู่ต่อไป จะไม่ให้เกิดสงครามขึ้นอีกในแผ่นดินนี้ พระองค์จะใช้สติปัญญาและความสามารถทั้งหมดที่มี เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติ เพื่อให้ประชาชนของพระองค์อยู่ดีกินดี มีความสุขตลอดไป ในค่ำคืนนั้น ซ่งเจ้าเหอ ทรงเป็นประธานในพิธีไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต เหล่าทหารกล้าที่สละชีพเพื่อชาติได้รับการยกย่องสรรเสริญ พระองค์ทรงรงตรัสถึงคุณงามความดีของพวกเขาเหล่านั้นนั้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพระองค์ทรงสัญญาว่า จะดูแลครอบครัวขอของผู้เสียชีวิตให้ดีที่สุด จะไม่ให้พวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากใดๆทั้งสิ้น หลังจากเสร็จสิ้นพิธีไว้อาลัยซ่งเจ้าเหอเสด็จกลับไปยังพระตำหนักส่วนพระองค์ พระองค์ทรงประทับลงบนพระเก้าอี้ ทรงทอดพระเนตรไปยันไปยังพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบิดา พระองค์ทรงรำลึกถึงคำสอนของพระบิดาที่ว่า จงใช้สติปัญญาและความเมตตาในการปกครองแผ่นดิน อย่าใช้อำนาจและความรุนแรง พระองค์ทรงตั้งมั่นว่าจะปฏิบัติตามคำสอนของพระบิดา จะเป็นจักรพรรดิที่ดี จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ซ่งเจ้าเหอทรงทราบดีว่าการสร้างสันติภาพนั้นมิใช่เรื่องง่าย ยังมีขุนนางทราชที่คอยคิดร้าย ยังมีศัตรูที่จ้องจะทำลาย พระองค์จะต้องใช้ความอดทนและความเฉลียวฉลาดในการรับมือกับปัญหาเหล่านี้ แต่พระองค์ก็ไม่ย่อท้อ พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชน จะสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ และสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนให้กับแผ่นดินนี้ได้ในที่สุด พระองค์ทรงตัดสินใจที่จะเริ่มต้นการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษา และการทหารเพื่อให้ประเทศชาติมีความเข้มแข็งและสามารถป้องกันตนเองจากการรุกรานของศัตรูได้ บทที่เจ็ดมรดกที่ยั่งยืน บทที่เจ็ดมรดกยืนซ่งเจ้าเหอ จักรพรรดิผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ ตระหนักดีว่าความแข็งแกร่งของชาติไม่ได้อยู่ที่กองทัพเพียงอย่างเดียว หากแต่อยู่ที่ภูมิปัญญาและความรู้ของประชากร พระองค์ทรงมุ่งมั่นที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่แผ่นดิน และส่งต่อมรสทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าให้แก่คนรุ่นหลัง โดยเริ่มจากการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่ ความรู้คือแสงสว่างนำทางความโง่เขลาคือความมืดมิดที่กัดกินชาติบ้านเมือง จักรพรรดิซ่งเจ้าเหอตรัสด้วยน้ำเสียงหนักแน่นในการประชุมราชสำนัก เราจะต้องสร้างโรงเรียนและหอสมุดให้ทั่วทุกหัวระแหง เพื่อให้ราษฎรทุกคนไม่ว่าอยากดีมีจน ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน แผนการสร้างโรงเรียนและหอสมุดได้รับการอนุมัติอย่างรวดเร็ว บัณฑิตผู้ซื่อสัตย์ถูกส่งไปสำรวจและวางแผนการก่อสร้างทั่วประเทศ ขณะที่ขุนนางทัพราชบางส่วนพยายามขัดขวาง ด้วยเกรงว่าความรู้จะทำให้ราษฎรชฎร ฉลาดเกินกว่าที่จะถูกปกครองได้โดยง่าย แต่จักรพรรดิซ่งเจ้าเหอมิได้ส่งใส่พระทัยต่อทัดทานเหล่านั้น พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญของการพัฒนาชาติ นอกจากโรงเรียนและหอสมุดแล้ว จักรพรรดิซ่งเจ้าเหอยังทรงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมศิลปะและวิทยาศาสตร์ พระองค์ทรงเชิญศิลปิน นักปราชญ์ และนักวิทยาศาสตร์จากทั่วทุกสารทิศมารวมตัวกันในราชสำนัก เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ศิลปะและวิทยาศาสตร์ คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจโลกและพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น จักรพรรดิซ่งเจ้าเหอตรัสกับเหล่าบัณฑิต จงจงใช้ความรู้และความสามารถของท่านสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่แผ่นดิน และส่งต่อความรู้เหล่านั้นให้แก่คนรุ่นหลังภายใต้การอุปถัมภ์ของจักรพรรดิซ่งเจ้าเหอ ศิลปะและวิทยาศาสตร์ของแคว้นเว่ยเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน จิตรกรรม ประติมากรรมดนตรี และวรรณกรรมได้รับการพัฒนาให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นเทคโนโลยีใหม่ๆถูกประดิษฐ์ขึ้น เพื่อช่วยเหลือการเกษตร การค้าและการสงคราม ความมุ่งมั่นของจักรพรรดิซ่งเจ้าเหอไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การพัฒนาการศึกษาและศิลปวิทยาการเท่านั้น พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการรักษาวัฒนธรรมของชาติ พระองค์ทรงสั่งให้บูรณวัดวาอาราม โบราณสถาน และกำแพงเมืองเก่าที่ทรุดโทรม เพื่อให้สถานที่เหล่านี้ยังคงอยู่เป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองในอดีต มรดกทางวัฒนธรรมคือรากรากเหง้าของเรา คือสิ่งที่เชื่อมโยงเรากับบรรพบุรุษ จักรพรรดิซ่งเจ้าเหอตรัสกับเหล่าขุนนาง เราจะต้องรักษามรดกเหล่านี้ไว้ให้คงอยู่สืบไป เพื่อให้ลูกหลานของเราได้เรียนรู้และภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของชาติ การบูรณะโบราณสถานเป็นงานที่ต้องใช้เงินทุนและแรงงานจำนวนมาก ขุนนางโทราชบางส่วนจึงพยายามหาประโยชน์จากโครงการนี้ โดยการโกงกินงบประมาณและบังคับใช้แรงงานราษฎรอย่างหนัก เมื่อจักรพรรดิซ่งเจ้าเหอทรงทราบเรื่องนี้ พระองค์ก็ทรงกริ้วเป็นอย่างมาก พระองค์สั่งให้สอบสวนและลงโทษขุนนางที่ทุจริตอย่างเฉียบขาด เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ข้าราชการคนอื่นๆ ผู้ใดที่คิดจะหาประโยชน์จากความทุกข์ยากของราษฎร ผู้นั้นย่อมสมควรได้รับโทษทัณฑ์อย่างหนัก จักรพรรดิซ่งเจ้าเหอรัตด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด เราจักไม่ยอมให้ใครมาทำลายความตั้งใจของเราที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่แผ่นดิน ด้วยพระปรีชาสามารถและความมุ่งมั่นของจักรพรรดิซ่งเจ้าเหอแคว้นเว่ยจึงเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว การศึกษาศิลปวิทยาการและมรดกทางวัฒนธรรมได้รับการพัฒนาและรักษาไว้อย่างดีราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข และประเทศชาติมีความมั่นคงแข็งแกร่ง พระนามของซ่งเจ้าเหอกลายเป็นที่เขาพยกย่องไปทั่วทั้งแผ่นดิน พระองค์เป็นที่รู้จักในฐานะจักรพรรดิผู้พิทักษ์มรดกชาติ ผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่แผ่นดิน และส่งต่อมรดกอันล้ำค่าให้แก่คนรุ่นหลังอย่างแท้จริง